เดียวมาจึงเพิงอยู่ โอ้ยเทวดา ท่านให้ ดอกนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเก็บแบบเร็วๆไปเร็วๆเด้อพี่น้องค่ะ ไอ้มันดอกนี่ไหม ฝาแฝดจะฝาแฝด ฮะฝาแฝด งามมาก โอ้ยเก็บมันดีหลายพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายฝนตกขั้นบ่มามื้อนี้กับบ่มีมือมาค่ะว้ายพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย สิไปตัดขาเทื่อเดียวข่อยนะพุ่น เพิ่งเกาลัด โอ้ย ดูนะ เก็บมันขนาด พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีหลาย ก็เน่า สะอ่อน เดินไกลแล้วล่ะ ย่างไกลแล้วเลี้ยวมาจึงเพิงอยู่ โอ้ยเทวดา ท่านให้ มือนี้ยังบ่เห็นจักดอกเลยมีแต่เห็ดผึ้งเกาลัดอู้ย ดอกเดียวนี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนฝนตกหลายมือหลายมันก็เลย ดอกเห็ดก็เลยบ่อยากงามพี่น้องอู้ยพุ่นนะ สุดยอดเนาะ โอ้ยดอกเดียวก็แกงละอิ่มละนี่กำลังเริ่มออกพี่น้องเห็นบ่ เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกกำลังงามจ้ะ สิเห็นสี่ดอกจุ่มเนี่ยกำลังอันนั้นซุ่มบานแล้วก็มี ดอกบานเฮาก็บ่เอานะจ๊ะเนาะเอาแต่ดอกตุ่มๆมันเฮา อืมซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกำลัง แกงกำลังแซ่บ งามขนาดพี่น้องเอ้ยสะอ่อน เนี่ยดอกหนึ่ง งามขนาดพี่น้องเอ้ย จักสีก็เป็นตาเอาอยู่ ดอกนี่ พี่น้อง ดอกนี้ก็สุดยอด ต้องทำเวลาพี่น้องเอ้ย จะหน่อยสิงสากระส่วนกลับแล้ว ได้สำนี่ละ หาต่อไปบัดที่นี่ อีกแล้วดอกหนึงพี่น้องจ้า อุ้ยเนี่ย กำลัง อ้อๆแม่นเป็นผู้สาวกับแม่นสิบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืมสะอ่อนอืม ไปหาน้ำกันไปต่อไปอีกพี่น้องจ้ะดอกนี้ก็บ่งามปานใดพี่น้องแต่มันดอกใหญ่แข็งอยู่ ถือทากมาเลี่ยแล้ว แต่มันแข็งอยู่จ้ะ โอ้ยตัวทากเนาะ ไม่หยาดทากกินเฮาก็ได้ นะพี่น้องเอ้ย แข็งดีอยู่ ขนาดฝนตกเลยนี่ ไปหาต่อไปพออีกแล้วดอกนึงพี่น้องเอ๋ย คันบ่บานก็สิบ่เห็นมันดอก นั่นมัน มอดต้นมอดต้นอันนั้นสูงให้ สูงหลาย ฝนตกพี่น้องเอ้ยดอกเห็ดก็เลยบ่งาม หาต่อไปอีกน้องเอ้ย ดอกใหญ่ ตะโบยอยู่ แต่เสียดายพุ่นน่ะเน่าที่เมิดดูเห็ดแหม คุณพี่น้อง บานเน่าที่เมิดแล้วก็สิได้สองดอกนี่ละ พี่น้องเอ้ยเนี่ย ตัดขาที่หลังโอ้ยพุ่นน่ะงามคัก ฝนตก ตัดขาที่หลังพี่น้องเอ้ยโอ้ย ดู เน่าเมิดอันนี้เห็ดผึ่งใหญ่โอ้ยเสียดายเด้ ตัดขาก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะดอกนี้ไหม ปานเห็ดผึ่งเข่าเอาโลด มันดอกใหญ่หลาย โอ้ยพี่น้องแต่ดอกงามๆสวยเนาะ ตัดเงาๆเลย โอ้ดอกเห็ดนี่ สุดยอดขนาด พี่น้องเอ้ยคุณน่ะตั้งตัวโบอยู่นี่ เก็บสักก่อนก็จะมาตัดขาเทื่อเดียวเด้อขอยก็ได้ อืม อืม อืมแต่สะอ่อนเนาะ ดอกนี่ ดอกนี่ไหม ไปโบยอยู่พี่น้องเอ้ยอึ๊บ โอ้ดอกนี่ไหมแต่ดอกมันขามอยู่ใส่ละ ตัดขาก้อนประเทศนี้พี่น้องเอ้ย ฮึบ แล้วก็โอ้ยดอกนี่ไหม สุดยอดเนาะงามแฮะ โอ้ย งามงามงามเลิศค่ะเลิศ อืมพี่น้องเอ้ย เดินลงมานี่ก็เห็นอีกแล้วจุ่มนี่เนี่ย พุ่นดอกนั้นบานเปื้อเวอร์บ่ได้เอาแล้วเฒ่าแล้ว พุ่นดอกนึงก็ พุ่นซ่อนอยู่พุ่น เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ดอกนี้เป็นตาเอาบ่ อืมบ่เอาดอกพี่น้องไปนี่ล่ะบ่เอาบ่เอาดอกมันอยากนั่นแล้วเอาแต่ดอก โอ้โอ้อันนี้ล่ะดอกนี้เด้คือบ่ โอ้ดอกนี้ก็บ่คือดอกพี่น้องเอ้ยอยากเฒ่าแล้ว ปะไว้เป็นเสื้อน้อยๆจังซี้มันค่อยกินแซ่บ มีอีกบ่ล่ะพี่น้อง โอ้มีอีกเด้อพุ่นน่ะ คำแล้วเนาะบัดนี้นะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเฒ่าเบิด พุ่น ปลาอันนี้อันนี้ปลาเห็ดเผิ้งเกาลัด ปลาเห็ดเผิ้งเกาลัดอย่างเดียว ดอกนี่พี่น้องก็คืองามเด้อพุ่นน่ะ ตั้งแตะบูอยู่นี่ แฮ่งหาแฮ่งเห็นข่อยสิได้กลับ อันบ้านบ่น้อมื้อนี้เนาะ เฮ้อเฮ้อ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย เก็บฟ้าวๆเด้อ บ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ยฟ้าวไปเฮ็ดงานมื้อนี้เข้างาน อืม เนี่ย มีอีกบ่ พี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่มันอยาก อันนั้น ค่อยมาตัดขาพี่น้องเอ้ยกองไว้ก่อน โอ้ยพุ่นน่ะ อุ๊บโอ้ย ฟ้าวไปเฮ็ดงานฟ้าวไปเฮ็ดงานฟ้าวเข้างานค่ะมื้อนี้ เก็บก่อนเก็บก่อนแต่ว่าก็เน่าถิ่มท้องหลายพี่น้องป้าเบิ่งจุ่มนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แต่สะอ่อนบ่ จุ่มนี่ไหม ยังไงสิได้มาอีกวะนี่ ฝนมันคือสิตกแถวประเทศนี้นะ อันนี้บ่เอาละเป็นเสื้อ เสื้อปีต่อไปอันนี้ก็บ่เอาละ โอ้ยเป็นฝนตกพี่น้องเอ้ยมันก็อยากเน่าเห็ดเนาะ อืม ฝนตกดีหลาย ก็เน่า สะอ่อน สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนกองไว้ก่อน คอยตัดขาข้างเดียวมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยวุ้นเนี่ยพี่น้องเห็นปะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยดอกนึงใกล้ๆกันนี่ พุ่นน่ะเนี่ยมันเถาแล้วอันนี้บ่เอา พุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยกองไว้ก่อนเถอะ อืมเนี่ย ข่อยอยากฟ้าวเด้ข่อยอยากเก็บซ่าๆเก็บซ่าบ่ได้พี่น้อง สิไปเข้างาน กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน ตัดขาเทื่อเดียว คุณพี่น้องเอ้ย สะอ่อน พี่น้อง จุ่มนี่ จักดอกสองดอก ตัดอยู่เด้อค่ะพี่น้องก่อนสิใส่ตะกร้า แต่ว่ามันบ่ตัดตอนนี้ เอาไปกองร่วมกันก่อน อืมเมามันหลาย มีอีกไหมมีอีกไหม ดอกนึง โอ้ย ตุปุอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเมิน คุณน่ะ ดอกนั้นตั้งจนทนอยู่คุณน่ะ ตั้งจนทนอยู่พี่น้องเอ้ย คุณ โอ้คือหลายเดี๋ยวเห็นไปเรื่อยเถอะประเทศนี้ ข่อยสิได้กลับ <coughs> ข่อยสิได้กลับอัน บ้านบ่ล่ะ มันก็เห็นหลายไปหนาแท้ กองไว้นี่ก่อนเก็บก่อนพี่น้องเอ้ยข่อยสิตัดขาเทื่อเดียว เก็บก่อนเก็บก่อน ข่อยสิเอามากองตัดขาเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ย หลายคักหลายแน่ มาอยากซ่าจักหน่อยพี่น้องเอ้ยดอกมันบานแล้วฝนมันตกเนาะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะดอกนั่นก็ จนเฒ่าแล้ว เดินเนี่ยว่ามันแต่เฮ็ดผึ่งเขารัดอย่างเดียว กองไว้ก่อน ค่อยสิมาตัดขาเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย อืมเนี่ย เก็บก่อน สิไปตัดขาเทื่อเดียว นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม เบิ่งดู สองดอกนี่ บานเปิ้งเกิงอยู่ดอกนี่เบิ่งดูมันเป็นตะไดบ่เออดอกนี้ยังแข็งอยู่ เออเอาก่อน โลกแล้วก็สิไปตัดขาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเน่าที่เบิดเบิ่งดูพุ่นน่ะ ป๊าด เสียดายเนาะ ฝนมันตกพุ่นน่ะเน่าที่เบิด ฝนมันตกมันก็เลยเน่าเน่าเร็ว เดี๋ยวดอกนึง อืม โอ้โอ้นี่เดี๋ยวดอกนี่ เกือบเดินไกล อุ้ย โอ้ หา หาไปจั่งซี้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยคำมันบ่เน่านี่พี่น้องเอ้ย คือสิได้หลายคักโอ้ย ดอกนี้ก็บานเปิ้นเวินอยู่บัดทีนี้อือ อือ เก็บก่อน ค่อยไปตัดขาวเธอเดียว บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่สิ แม่ก็ว้ายเฮียละ อืม สิมาตัดขาวเธอเดียว มา สิพาพี่น้อง มาเก็บเอาอีกเนี่ย ตั้งแต่หมั่วอยู่นี่กล้องก็อยากสั่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำงามเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยดอกนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเก็บแบบเร็วๆไปเร็วๆเด้อพี่น้องค่ะ ตั้งแต่แรกนี่สิไปเข้าเฮ็ดงาน <laughs> ว้ายมันดอกนี่ไหม ฝาแฝดจะฝาแฝด ฮะฝาแฝด งามมากสวยมากโอ้ยอันนี้หักค้ำซ้ำ ดอกหักซ้ำ เก็บไปไว้ก่อนเก็บไปไว้ก่อน ค่อยสิตัดขาเทื่อเดียวฮะ อืม พี่น้องเอ้ย เก็บสิก่อนเด้อ พุ่น สองดอกนี่ โอ้ยเก็บมันดีหลายพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายฝนตกคันบ่มามื้อนี้ก็บ่มีมื้อมาค่ะฝนสิตกอีกต่อไปเลย เรื่อยๆเนี่ย พุ่นโอ้ย เออ เอามากองไว้หม้องนี้ก่อน มันก็หลายโพดเด้อเนาะพี่น้อง โอ้ยพุ่นนะ พุ่น เน่าไปตัวนี้เน่าแล้วบ่เอาเฮา สวยเลือกได้โอ้ยพุ่นนะพี่น้องเอ้ย สิไปตัดขาเทื่อเดียวข่อยนะพุ่น เพิ่งเกาลัด โอ้ย ดูนะ เก็บมันขนาด พี่น้องเอ้ย ไปกองไว้น้ำกันก่อนข่อยค่อยสิมาตัดขาเทื่อเดียวได้นี่ บ่มีเวลา โอ้ย เน่าถิ่ม กายเครื่องพี่น้อง เน่าถิ่มกายเครื่อง ฝนมันตก ก็เลยใหญ่เร็ว อืม น่ะเห็นบ่ บานเถาถิ่มมืด เนี่ย ก็มันบ่พ้นอันนี้ขึ้นมาก็บ่เห็นเด้ มอดมันมันอันนั้นพี่น้องเอ้ย ต้นมอดมันอันนั่น โอ้ยบ่เอาละตัวนี้ สีแข็งๆอยู่แต่ว่า ออกแต่ขามันนี่ล่ะ อืมของนี้พี่น้องเห็ดผึ้งเกาลัด บานเน่าที่เมิดปุ่นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ บานเน่าที่เมิด ดอกนี้ยังแข็งอยู่สิเอาอยู่พี่น้องเอ้ย มึงดูปุ่นนะ เกิดน้ำต่อใหม่นี่ก็แม่นปุ่นดอกหนึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายเนาะ เน่าถิ่มเบิด ตัดเอาดอกนี้ก่อน พี่น้องฝนมันตกมันก็เลยเฮ็ดก็เลยบ่อยากงามปานใดก็เลยบานเร็ว พี่น้องไอ้หม่องนี่ก็คักนะ โอ้ยนะ คุณนะเห่าเมิดอันนี้ไหม ดอกนี้ไม่ได้เป็นแต่เอาบ่โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง ถ้ามันฝนบ่ตกก็สิเอาอยู่ฝนมันตกมัน บ่เป็นตาละ เฮ็ดอันนั้นมันมักออกเป็นหมู่แต่พี่น้องให้เพิ่งเขาลัด เห็นบ่ ดอกหนึ่ง โอ้ย ถากกินแล้ว ถากกินแล้วเขาก็บ่เอามัน คน บานโพโวโพเวอยู่คน แต่สะอ่อนนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ยมึงเนี่ย เห็ดเผิ่งเกาลัดได้นี่มันหางามพี่น้องมันงาม บานเห็ดเผิ่งใหญ่พี่น้อง ดอกนี่ไหม โอ้ยงามงามเอาเยอะเอาเยอะ มันงาม บ่เน่า เต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าแล้วจ้า ไม่ใช่ประเดี๋ยวเมื่อเราจะไปที่นี่นะเต็มแล้วจ้ะ อืม